ตื่นเช้ามามื้อนี้ท้องฟ้างามงามค่ะทุกคน เป็นสั้นเป็นสั้นเลยค่ะ คือสิมีแดดอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ หลังจากที่บดมาหลายมื้อแล้วค่ะ บรรยากาศเป็นยังไง บรรยากาศก็เย็นสบายค่ะ เจมก็ถ่ายวิวรอบบ้านให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ไหนปิ่นโตถ่ายกับย่าสิ ไหนอุ้ย ไหนนั่นย่าเห็นไหม ปิ่นโตกับย่าเหมือนกันไหมคะ สวัสดีครับ ปู่ย่าตายายลุงป้านาอาปิ่นโตแต่งตัวหล่อไหมครับ โตมาซักผ้ากับปู่ครับเห็นไหม ซักผ้า ห้วยยายจิ๋วครับ ปิ่นโตมาซักผ้ากับปู่หันหน้ามาป้าป้า ไหนดูหน้าสิ ปิ่นโตก็สนใจเครื่องซักผ้า ทำไมมาซักที่นี่ เพราะว่า เครื่องซักผ้ามันใหญ่ซักที่นอนได้ค่ะ ก็เลยพาปิ่นโตมาดูด้วย
Vatten.
น้ำ
Vatten.
Vatten
Det kommer vatten.
ไหนพูดน้ำสิ
Det där är vatten.
น้ำ
Vatten dit.
ตาหยีหยี ไปกลับบ้านเนาะ กลับบ้านไปนอน ชั่วโมง หนึ่ง
Ja, vi ska åka hem.
กลับบ้าน1 ชั่วโมงค่อยมา ท้องฟ้าสวยค่ะทุกคนนกก็เยอะมากเลย ไม่รู้นกเป็นเยอะจริงๆค่ะ บินไปฝั่งนู้นแล้วก็บินมาฝั่งนี้อีก แล้วก็มีวนๆอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ วิ่งว่าวด้วยโอ้โห มีตรงนี้ก็มีปิ่นโตขับรถไป เลยครับ ย่าก็อยู่รอบๆบ้านเหมือนเดิม เลี้ยงหลานนะครับ ปิ่นโตคนเก่งไหมโอ้โหขับรถเท่จังเลยครับ ไหนตาดูสิโอ้โห ตาใหญ่จังเลยครับโอ้ยย้อนแสงเห็นแต่ตาโอ้ ดอกทองอุไรสวยเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายดอกทองอุไรหอมๆให้ทุกคนชมนะคะ ปิ่นโตกับปู่ทำอะไร ปู่ก็ทำอะไร ปู่ก็ทำ ฝาเพดานปิ่นโตก็จะมาช่วยปู่ ชมบรรยากาศรอบบ้านเหมือนเดิมนะครับ ท้องฟ้ามีนกเยอะด้วยนกหายไปแล้ว เดี๋ยวย่าถ่าย วิดีโอกับดอกทองอุไรก่อนเนี่ยดอกทองอุไรสวยๆเนี่ย เห็นไหม โตมาถ่ายกับย่าไหม ดอกไม้สวย โตจับไม่ถึงหรอกครับโอ้จับถึงด้วย ไหน ไหนไหนไหนย่าพาจับ
Lukta bara, inte plocka.
โอ้ยตัวพ่อกะ
Lukta.
แยดลูดได้อ่ะ เอา ปู่แม่เก็บเพราะว่ามันหอมย่านไอ้หลานแพ้ค่ะทุกคน ย่านหลานแพ้เกสรมาสั่น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้องเอาเดี๋ยวย่าเก็บออกเดี๋ยวปู่ว่าเนี่ยปู่ปินโตจะแพ้เกสรไม่เก็บไม่เก็บอันนี้ดอกไม้อันนี้ไม่เอา ฮะ พี่โตเก็บอันนั้นเลยเอาหน่อย อีไม่เอา ไปกินขนมดีกว่าเนาะ ไปกินข้าวดีกว่าปะไปโต ไหนไหนถ่ายกับย่าสิคนหล่อ คนหล่อไหม เอาบ๊ายบายสิเอาบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายตกจูบด้วยครับโอ้ หลานยายเจิม อาหารง่ายๆ ต้มมาม่าค่ะ อันนี้ให้ไปอีก อันนี้ของยายเจิมค่ะ หลานปินโตก็เดินทั้งวี่ทั้งวันว่าจะตื่นค่ะ คนดื้อคนดื้อใช่ไหม ปินโตดื้อไหม มานี่เลยมา มาเร็วมากินข้าวกับไอ้กระปูเร็วมาเร็ว คุณยากินข้าวจังหน่อยกันค่ะทุกคน คุณปูเบิ่งให้ยาข้าวแน่ปูฟ้าฟ้าที่ตาลิต ย่อยอ่ะเตอ โอ้ยมันคือย้อนแสงแต่ฟังนี่ ย้อนแสงย้อนแสง ง่ายหมองก่อนย้อนแสง ง่ายแล้วฟังนี่ ปูเบิ่งเด้อปูเด้อยาสิกินข้าวจะเข้ากันเด้อ โอ้ยย้อนแสงคือเก่าเลย ย้อนแสงเก่าแล้วค่ะทุกคน โอ้ยคือย้อนแสงแห้ง
Ba, ba,
ตกมาฟังนี่ว่าฟังนี่บ่ย้อนแสง
ba, ba.
ง่ายหาหมองก่อน ง่ายหาหมองนั่งใต้คลิป
Yeah.
เอาเซ็ตไอ้ ปากลาน มากินที่ต้มมาม่ากินโชว์สักหน่อยที่เนี่ย โอ้ยอหย่างเตะฟ้านอันนี้กับบูมบิงบูมบิง โอ้ยตัวกับบ่เป็นตัวเนาะค่ะเอา ทั้งกินทั้งจม ให้สเตฟานกล่องมันกัดนั่นบ่ได้ หาแนวห้องตัวก่อน เทรนเซเอ็นโฟที หาแนวห้องตัว สู้เหลือนสตาร์สู้เหลือนสตาร์ เทคหิมคามสู้เหลือนสตาร์เตฟัน
Kom, upp!
กันยาตา ดาบี สู้เหลือนสตาร์ สนับ มา ฮ้อนอยากเรียนนะเขาเป็นเด็กหน่อยอยากเรียนน้ำก้นใหญ่ มักเรียน มาอยู่นี่บ่มีหมู่เรียนอยู่พุ่นหมู่หลาย หม่องบ้านคุณเลี้ยงถ้าคุณนะคะ เอ้ยย่าถ่ายคลิปเป็นไหมเนี่ย เอากันทุกคนเสียงคน โกติดจ้ะเฮิร์ต Toilet over there คันเช็คพังโกติดตาเตฟันอย่าแอตเปิด ไว้บ่ได้ดอกเด็กน้อยน่ะ ต้องเบิ่งทุก วินาทีค่ะทุกคน เขาจะเอาอะไรเข้าปาก แล้วก็จะผิดพลาดแล้วก็ตกลงไปตรง ห้องน้ำฟังคุณอีก ขอเพื่ออีกย่างไปเบิ่ง
Lämna pillow.
นะ
Lämna pillow.
นี่ก็ เมื่อยบ่เถิด
Ja.
เมื่อยบ่ อายุเถิด
Jag vill åka hem. Det är tråkigt.
กระดาษทิชชู่ว่าไม่ห้อง กระดาษทิชชู่มาถูป่ะ แต่ว่าตื่นขึ้นมาเบิดมือเบิดคำ อยู่แต่เวลานอน
Det är någon som säger att jag ska åka hem.
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
Det har jag aldrig gjort förut.
เหนื่อยไหมครับ
Aldrig känt det förut.
เหนื่อยไหมครับเจ็บหัวเข่าไหมลูก
Det var så när jag håller på att förstöra allt det där.
เหนื่อยเมื่อไหร่
Så nu jag inte var.
เรากินมา
วางนี่เห็นไหมเนี่ย หายตัวด้วย เห็นไหม ที่บนที่ไหวคือเนาะ
Det ser ut som jag skiter i allt jag gör likadant.
คนเต็ม เลย
Jag skulle vilja åka hem.
นะ
ต้มมาม่าอาหารง่ายๆ
Papper. Ge mig undan här vill jag inte ha nu. Tror jag inte. Det är två plastpåsar för jag fattar inte vad fan de inte bara ger en i handen. Ska ge en påse. Det kan jag inte fatta.
ไปเดินตามไป
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิป
ก็ถึงตาม
เอาทุกคน
Han är inte farlig.
เมื่อนี้ก็ คลิปบ้านๆซ้ำนี่แหละค่ะร้านหน่อยก็ดื้อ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 นี่นะเอ้ยออกคลิปกันยาเลยมื้อนี้พาไปซักพงซักผ้า ไปกันนะเอาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเร็วทำไงบ๊ายบายส่งจูบด้วย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยย่าถ่ายคลิปเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบาย ส่งจูบด้วยครับ <laughs> บ๊ายบายจนจืด บาย
Bye.
เอาทุกคนขอบคุณที่มาเบิ่งด้วย ค่ะยายเจิมกะ
Man kan säga bye.
ได้ ลาคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello เร็ว hello hello. Bye bye. Bye ใช่ไหมอ่ะ bye.